สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันเสาร์แล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆนะคะ มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ ตนุได้22สุภะได้กระดุมพระได้35สหัชชะได้44พันธุได้14ปุตตะได้29อลิได้61ปัตตนิได้55มรณะได้75สุภะได้01กัมมะได้90ลาภะได้96วินาศได้46ค่ะ เรามาดูนะคะว่าตนุได้22ในที่นี้เขาบอกว่าช่วงของผู้ที่เกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยๆนะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้หรือบางคนถ้าไม่เดินทางบ่อยก็มีเกณฑ์ของการที่ได้งานท้าทายความสามารถแหละ <coughs> งานที่ท้าทายความสามารถงานที่ยังไม่เคยทำแล้วก็เป็นงานที่เขาเรียกว่าคุณอยากจะทดลองทำด้วยนะคะคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบเสี่ยงๆในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะเสี่ยงทำอะไรที่ตัวเองยังไม่ได้ทำหรือกำลังคิดวางแผนที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นการท้าทายความสามารถเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยทำยังไม่มีความชำนาญกับสิ่งนั้นแต่ถามว่าจะทำได้ไม่ได้อันนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะมีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหน <coughs> ขออภัยค่ะตำแหน่งต่อมา กระดุมพระ การเงินได้3 35เขาบอก35ในที่นี้ในช่วงเดือนพฤษภาการเงินดีมีรายได้ดี <coughs> แต่ว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะถึงแม้จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่การเงินก็ยังดีมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ นะคะ ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินแต่มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า <coughs> อาจที่จะต้องลงทุนเกี่ยวกับการศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่างนะแต่ก็ประสบความสำเร็จสามารถที่จะมีเงินทองได้เป็นช่วงของการที่ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจเสี่ยงลงทุนทำอะไรแบบเสี่ยงๆ ในที่นี้เขาบอกว่าถึงจะเป็นการลงทุนแบบเสี่ยงๆแต่ไม่ได้เดือดร้อนนะคะตำแหน่งต่อมาตำแหน่งสหัชชะสหัชชะเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ได้44ในที่นี้เขาบอกว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องพึ่งพาอาศัยได้นะคะหรือสังคมมองว่าคุณเป็นคนมีเงิน นะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดมีเรื่องเดือดร้อนพึ่งพาเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้องได้ไหมพึ่งพาได้หรือบางทีก็อาจจะ มีในแนวที่ว่าญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือจากคุณแต่คุณก็ไม่ปฏิเสธนะคุณก็ช่วย เพื่อนฝูง ในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ผู้ที่เกิดวันเสาร์เองเป็นช่วงของการที่มีความโดดเด่น มีความโดดเด่นหลายด้านจึงทำให้สังคมมองว่าคุณเป็นคนมีเงินคุณเป็นคนดูดีมีฐานะมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการที่เรียกว่าถูกมองว่ามีเงิน เลยต้องมีการช่วยเหลือผู้อื่นเกิดขึ้นนะคะตำแหน่งต่อมาพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวได้14 <coughs> ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้14ในที่นี้เขาบอกว่า มีความสัมพันธ์ที่ดีแต่เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะต้อง แยกออกจากครอบครัวไปอยู่ต่างหากหรือมีการที่จะต้องออกไปอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ร่วมกับครอบครัวของตัวเองในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้ใครที่แยกอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามีเกณฑ์คือไม่ได้อยู่กับครอบครัวแต่ถ้าใครยังอยู่รวมกับครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะต้องแยกออกจากครอบครัวไปอยู่ต่างหากแต่ถามว่าครอบครัวรักกันดีไหม รักกันดีนะคะแต่การที่แยกออกไปเนี่ยแยกออกไปเพื่อไปเติบโต ในที่นี้ก็บอกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ต้องการแยกออกไปเพื่อไปพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมนะคะมีเกณฑ์ของการที่จะต้อง ออกไปพัดพรากจากถิ่นที่อยู่เพื่อให้ชีวิตตัวเองเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมมีอนาคตมีโอกาสที่ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ของการที่จะต้องแยกตัวออกไปจากครอบครัวของตัวเอง <coughs> หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงการที่แยกตัวออกไปอาจจะไม่ได้อยู่กับคู่ครองในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ก็ได้ มีเกณฑ์ของการอาจจะต้องแยกกันอยู่เกิดขึ้น แต่ไม่ได้แยกกันอยู่นั้นไม่ได้หมายความว่าเลิกกันนะคะ อาจจะหมายถึงว่ามีการแยกกันอยู่เพื่อไปทำธุรกิจบางอย่าง หรือเพื่อไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เป็นการทำที่ดี มีโอกาสที่จะทำให้ฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ตำแหน่งต่อมา ปุตตะ <coughs> ปุตตะได้29 <coughs> 29ในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าถามถึงเรื่อง การลงทุนร่วมหุ้นหรือธุรกิจใหม่ๆที่คิดจะทำในที่นี้อย่าเพิ่งคิดทำ อย่าเพิ่งคิดทำในเดือนพฤษภาจะดีกว่า จริงๆอยู่ในตอนต้นนะบอกแล้วว่าจะเป็นการทำแบบเสี่ยงๆแล้วก็เป็นการลงทุนถ้าถามว่าลงทุนสำเร็จไหมสำเร็จ แต่มันจะเป็นการลงทุนที่มันกว่าจะประสบความสำเร็จหนึ่งมันจะช้าและอาจจะเป็นการที่เหมือนคุณจับปลาสองมือมันต้องทำอะไรสองอย่างควบคู่ในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นจะทำเองคนเดียวย่อมทำไม่ได้อาจจะเป็นการที่เรียกว่าคุณทำแล้วทิ้งให้ อีกคนหนึ่ง หรือถ้าคุณมีคู่ครองถ้าในดวงนี้เป็นผู้ชายก็ต้องบอกเลยว่าให้ผู้หญิงเป็นคนดูแลก็คือให้แฟนเราเป็นคนดูแล ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามมันจะเป็นการทำแล้วไม่ได้ดูแลเองมันจะมีผู้หญิงดูแลแทนนะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นการที่เรียกว่าทำแล้วไม่ได้ลงมือทำเองเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะทำอ่ะอย่าเพิ่งทำจะดีกว่าแต่ถ้าจะทำถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันจะเติบโตช้านะ มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะมันจะไม่ได้ดั่งใจที่เราคิดนะเพราะเราไม่ได้ไปลงมือทำด้วยตัวเอง <coughs> มันไม่เหมือนช่วงมันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะชีวิตของเราเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องใจเย็นๆสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ แต่ถ้าถามถึงเรื่องบางคนอยากจะมีลูกในช่วงนี้ถ้าอยากมีลูกต้องไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะมีลูกต้องไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วถ้าใครถามถึงลูกในครรภ์จะได้ลูกสาวนะคะจะมีลูกสาวส่วนถ้าถามถึง ความรักใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์จะพบรักกับชาวต่างชาติจะเป็นคนมีเสน่ห์พูดจาปากหวานหน้าตาดีมีเสน่ห์ ถ้ามีเสน่ห์ในที่นี้ก็จะพูดว่าจะมองว่าเจ้าชู้ก็ได้หรือจะพูดว่าเขามีเสน่ห์ดังนั้นเขาอาจจะมีคนคุยหลายคนนะคะก็ดูศึกษาไปก่อนอย่าเพิ่งไปปักใจ ตำแหน่งต่อมา <coughs> อริอุปสรรคนะคะการติดขัดการขัดแย้งศัตรู อุปสรรคต่างๆในที่นี้นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเรา อุปสรรคหรือลูกน้องบริวารถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวเรามาดูที่ลูกน้องบริวารเขาบอกว่าช่วงลูกน้องบริวารเข้าเข้าออกออกอยู่บ่อยๆ มันจากการที่เราต้องปกครองดูแลเขา ให้เหมือนเป็นญาติพี่น้องใครที่ดีก็ต้องรักษาเขาเอาไว้ใครที่ไม่ดีก็อยากจะออกก็ปล่อยเขาออกไปนะคะเพราะมีเกณฑ์ของการลูกน้องเข้าเข้าออกออกอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นคนที่ดีเราควรเก็บรักษาเอาไว้ ด้วยการที่น่าจะมีอะไรตอบแทนสำหรับความดีของเขาบ้างส่วนถ้าเราทำงานประจำอยู่ถามว่ามีอุปสรรคติดขัดใดๆไหมมันอาจจะช่วงนี้เราอาจจะเจองานที่ค่อนข้างที่จะหนักกว่าเพื่อนฝูงนะคะอาจจะเป็นงานที่คนอื่นทำไม่ได้งานที่ต้องมาแก้ไขหรืองานที่มีปัญหาหรืองานที่ยากงานที่ลำบากจะโยนมาให้เราเขาจะมองว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถมากกว่าคนอื่นดังนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์เองอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้ยงานหนักจังเลยอะไรๆก็โปะมาที่เราอะไรๆก็โปะมาที่เราทำไมไม่ให้คนอื่นทำมั่งอันเนี้ยเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานเขามองว่าคุณมีความสามารถพิเศษมากกว่าคนอื่นแต่ถามถึงว่า เพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย คิดไม่ดีกับเราไหมไม่นะคะเขาก็รักเมตตาเราแต่เขามองว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนมีความสามารถ จึงเขาเรียกว่าจึงเหนื่อยกว่าคนอื่นจึงลำบากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองที่ตำแหน่งต่อมาปัตตนินะคะเรามาดูเรื่องความรักสำหรับคนมีครอบครัวก่อนได้55 55ในที่นี้เขาบอกว่า ความรักก็รักกันดีอยู่ มีการ ค่อนข้างจะจู้จี้ขี้บ่นเข้าหากันอยู่ตลอดเวลาไม่เดี๋ยวพอฝ่ายหนึ่ง ขี้บ่นอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะนิ่งฟังหรือบางทีก็ขี้บ่นด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่แต่เลิกลาก็อย่าลางไม่ใช่ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำมันเหมือนเป็นเรื่องประจำเหมือนลิ้นกับฟันเจอหน้ากันบ่นนู่นบ่นนี่คนนี้ก็บ่นอีกเรื่องนึงคนนั้นก็บ่นอีกเรื่องนึงแล้วก็เก็บเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เอามาเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เอามาถกเถียงกันแต่ก็ไม่ได้เลิกลาจากกันรักกันดีอยู่นะคะ <coughs> ถ้าถามถึงเจ้านายเจ้านายเป็นคนที่ เขาบอกว่าเจ้านายอ่ะ คิดเล็กคิดน้อยกับทุกเรื่อง ถ้าคุณขยันถ้าคุณมีความกระตือรือร้นหัวหน้างานคุณเจ้านายคุณเขาพิจารณาทุกขั้นตอนของการทำงานของคุณว่าคุณเป็นคนแบบไหนเขาบอกเป็นเจ้านายเป็นคนที่เก็บเล็กเก็บน้อยกับทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าเราขยันเรามีความกระตือรือร้นถ้าเรามีความสามารถเฉพาะตัวบอกได้เลยว่าเขา สนับสนุนผลักดันคุณแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจคุณไม่มีความกระตือรือร้นเขาก็เก็บทุกเม็ดเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เราตกงานได้แต่ในที่นี้อย่างที่บอกแล้วไงว่า เขามองว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ ดังนั้นเจ้านายจึงมีความรู้สึกที่ดีๆต่อคุณว่าคุณเก่งคุณขยัน แล้วเขาก็มองคุณมานานแล้วด้วยว่าคุณมีความสามารถ <coughs> ตำแหน่งต่อมามรณะ การพลัดพรากสูญเสียจากลาเจ็บป่วย อุบัติเหตุ ได้57 <coughs> ได้57ในที่นี้เขาบอกว่า ช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับ เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ ใครที่มีกรรมพันธุ์เป็นโรคมะเร็งก็ให้ระมัดระวังเรื่องโรคมะเร็งด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่อายุ 40 อัพ 50 อัพไปแล้ว แต่ถ้าวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน ก็ให้ระวังใครที่พักผ่อนน้อย นอนหลับไม่เพียงพอก็มีเกณฑ์ที่จะหน้ามืดวูบได้ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอความดันต่ำบ้าง ความดันสูงบ้าง แล้วแต่บางคน เพราะฉะนั้นให้ระวังการวิงเวียนศีรษะการปวดหัวอยู่บ่อยๆ ปวดหัวเป็นไมเกรนเกิดขึ้นได้นะคะ ระวังเกี่ยวกับระบบประสาททุกส่วนในร่างกาย ใครที่นอนหลับพักผ่อนไม่เป็นเวลากลางคืนไม่หลับมาหลับเอาตอนใกล้สว่าง จะทำให้คุณเป็นภูมิแพ้โรคผิวหนังแบบรักษาไม่หาย หรือเป็นภูมิแพ้เป็นพิษเกิดขึ้นได้ คล้ายๆกับภูมิแพ้เป็นพิษเนี่ย ระวังมันจะคล้ายๆแบบโรคพุ่มพวงอะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะภูมิแพ้เป็นพิษมันจะมีหลายแบบ บางคนก็เป็นแบบในแนวของโรคผิวหนังที่รักษาไม่หายลุกลามไปเรื่อยๆ แล้วหมอหาสาเหตุไม่เจอก็มีด้วยนะคะ ส่วนการพลัดพรากจากลาจากการเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยอาการหนักอยู่ก็มีเกณฑ์พลัดพรากจากลาเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าหรือถ้าใครเจ็บป่วยอยู่ก็จะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า3 วันดี4 วันไข้เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หาย หมอก็ยังหาสาเหตุไม่เจอก็รักษาประคองอาการไป แต่ว่าหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้าน ผู้ใหญ่ในบ้านที่เจ็บป่วยอยู่แล้วหมอหาสาเหตุไม่ได้ รักษาอาการแบบประคองอาการไปแล้วก็จะเป็นยืดเยื้อ มันเหมือนกับเป็นเกี่ยวกับระบบประสาทในร่างกาย เช่นนอนไม่หลับเกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่ตัวเราอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ ตำแหน่งต่อมานะคะ สุภะสุภะหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการได้ขึ้นเงินเดือนนะคะ ได้01เขาบอกว่า เป็นคนที่มีเกียรติยศชื่อเสียงมีวาสนาบารมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็มีบางสิ่งบางอย่างมาบดบังอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการมีเกียรติยศชื่อเสียงน่ะมันมีโอกาสจะมีได้แต่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นว่าต้องบอกว่าวันเสาร์ปีนี้มันโลกาวินาศ เราจะมีเกียรติยศชื่อเสียงแต่มันเหมือนบางอย่างมาบดบังเราให้หมั่นเติมน้ำมันตะเกียงบ่อยๆแล้วก็ไปทำบุญบ่อยๆเพื่อที่จะทำให้ใครที่กำลังที่แบบว่าแอบใส่ร้ายป้ายสีหรือแอบยุแย่ทำให้เราอะไปทำลายชื่อเสียงเราอะมันจะทำไม่ได้ <coughs> จะมีผู้ใหญ่มาคอยปกป้องเรา <coughs> ดังนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์อย่าลืมไปหมั่นเติมน้ำมันตะเกียงบ่อยๆนะคะ ใครที่ไปไหว้ศาลหลักเมืองก็ไม่ใช่ไปไหว้แค่ปีละครั้ง มีโอกาสก็ไปไหว้สักปีหนึ่ง2 ครั้ง3 ครั้งได้ก็ยิ่งดี เพื่อความมั่นคงของชีวิตแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียง แล้วก็ไหว้ พระเสื้อเมืองทรงเมืองตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะขอบารมีท่านให้เรามีความร่มเย็น ให้ศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อเราไม่สามารถทำอะไรเราได้ ขอให้เราอยู่ในศีลธรรม ไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใคร ใครก็กลั่นแกล้งเราไม่ได้นะคะ ตำแหน่งต่อมากรรมะการงาน ต้องบอกว่าในที่นี้กรรมะมันขึ้นโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการงานที่เกี่ยวกับการเรียนการสอน การเรียนการสอนในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเรียนการสอนมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ หรือใครที่จะเรียน ใครที่กำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศจะได้ไป ใครที่เป็นครูบาอาจารย์ก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ไปต่างประเทศนะคะ ส่วนถ้าใครที่ทำงาน ออฟฟิศทำงานประจำทำธุรกิจส่วนตัวใด ๆ ก็ตาม ถ้าทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่น ก็จะเป็นงานที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ มีโอกาสที่จะได้พบปะเจอหรือทำงานเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ ความเชื่อถือก็จะก้าวหน้าได้ แต่ถ้าทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นอย่างอื่น อาจจะเป็นงานค้าขายหรือเป็นอะไรก็ตามช่วงนี้ต้องบอกนิดหนึ่งว่างานมันยังค่อยเป็นค่อยไป ยังไม่ค่อยก้าวหน้า ยังไปแบบช้าๆ เรื่อยๆเฉยๆเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าเพิ่งท้อซะก่อนนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะที่ว่าอย่าลืมนะว่าวันเสาร์อย่างที่มาดามบอกว่าวันเสาร์ปีนี้โลกาวินาศหลังกาลโยกเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยวันเสาร์ก็อาจจะมีอุปสรรคติดขัดทำให้เรารู้สึกท้อถอยว่าทำไมงานเราเมื่อก่อนสงกรานต์มันยังดู ไปได้รุ่งกว่านี้ทำไมตอนนี้มันถึงได้มีอุปสรรคติดขัดทำไมธุรกิจเราไม่เจริญก้าวหน้าเหมือนตอนนั้นทำไมอยู่ดีๆมัน drop ลงมาไปเติมน้ำมันตะเกียงซะนะคะไปเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ศาลหลักเมืองนะคะขอให้ชีวิตหน้าที่การงานเรามีความมั่นคงถ้าเป็นไปได้ไปไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมด้วยเพื่อที่จะได้ ให้ท่านปัดเป่าเอาสิ่งที่ไม่ดีน่ะฝากสิ่งที่ไม่ดีกับพระแม่ธรณีให้ลงไปสู่พื้นดินเหลือแต่สิ่งที่ดีๆของเราเก็บเอาไว้นะคะเราไปไหว้เราไปทำบุญในส่วนนี้มันจะทำให้ชีวิตเราปัดเป่าในสิ่งที่ไม่ดีออกไปถึงแม้เราจะ ช่วงนี้ โลกาวินาศก็จริง มันก็จะอาจจะไป เป็นแค่เพียงผลกระทบเล็กๆน้อยๆไม่รุนแรง เอาจริงๆนะมาดามมาเกิดวันศุกร์ <coughs> ปีที่แล้วโลกาทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศมาดามเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลย ปีนี้ วันเสาร์โลกาวินาศลูกชายมาดามเนี่ยเกิดวันเสาร์ เขาต้องพามาดามเข้าโรงพยาบาลพอหลังสงกรานต์เนี่ยพาพ่อตาเข้าโรงพยาบาลกลับจากพ่อตามาพาแม่ตัวเองเข้าโรงพยาบาลอีก ดังนั้นน่ะก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นการแก้เคล็ดนะเพราะว่าเขาจะต้องมีเรื่องเจ็บป่วยแต่เขานะพาผู้ใหญ่แล้วบางทีก็ต้องไปนอนเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็เลยเป็นการแก้เคล็ดว่าตัวเองได้เข้าโรงพยาบาลแล้วเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์อ่ะ หน้าที่การงานถ้ามันจะ drop ลงไปส่วนเรื่องสุขภาพถ้าเกิดมันจะมีอะไรเกิดขึ้นในที่นี้อ๋อสุขภาพลืมบอกไปอีกนิดนึงให้ระมัดระวังการขับรถขับลาอย่าให้เร็วเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแก้เคล็ดด้วยการที่ไปทำบุญลงศพซะแล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงถ้ามีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยเราไปดูแลญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยเราเข้าไปข้องเกี่ยวเข้าไปมีความสัมพันธ์กับความเจ็บป่วยของผู้อื่นมันจะเป็นการแก้เคล็ดนะคะ อ่ะตำแหน่งต่อมาลาภะ <coughs> ลาภะเรื่องโชคลาภโชคลาภในที่นี้ได้96 96เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภนะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์เขาบอกว่าดวงการพนันมันขึ้นมีเกณฑ์มีโชคลาภได้เลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามหรือไม่ก็เป็นเลขเดิมๆที่เคยเล่นแล้วคิดจะทิ้งอย่าทิ้งมันจะหวนกลับมานะคะบางคนอาจจะเล่นทะเบียนรถบางคนอาจจะเล่นบ้านเลขที่หรือบางคนอาจจะมาจากความฝันหรือมาจากลางสังหรณ์ของคุณมาจากเซนส์ของคุณนะคะเพราะมันจะได้มาจากเซนส์หรือบางทีโชคลาภของคุณอาจจะเป็นเรื่องของฝันของฝากของกำนัน ก็คุณก็จะไม่ได้ลาภลอยเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วนะ ต่อมาวินาศวินาศได้46นะคะ46ในที่นี้ก็บอกว่า ศัตรูลับๆมีการมีคดีความหรือเรื่องทุกข์ใจหรือว่าการปิดบังซ่อนเร้น หรือแม้กระทั่งสิ่งลี้ลับเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นพระปางนาคปกคุณมีสิ่งลี้ลับที่เป็นเกี่ยวกับพญานาคให้บูชาพญานาคให้นับถือท่าน เดี๋ยวจะฟังกันว่าเอ้ยทำไมมาดามพูดแต่พญานาคจริงๆมาดามศรัทธาท่านมากแล้วมันขึ้นเกี่ยวกับพญานาคจริงๆแล้วก็ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อไม่ได้บังคับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้บังคับให้ใครต้องมาเชื่อตามส่วนใครเกิดวันเสาร์รู้อยู่แล้วว่า พระประจำวันเกิดคือพระปางนาคปกดังนั้นนะควรบูชาพญานาคจะส่งผลทำให้อุปสรรคติดขัดหรือเรื่องอะไรที่มันจะเข้ามา ทำให้มีพิษภัยใดๆจะถูกปกป้องปัดเป่าออกไปนะคะส่วนใครที่มีคดีความถามว่าจะมีเกณฑ์มีคดีความเกิดขึ้นไหมคนที่ไม่ได้มีเรื่องราวใดๆไม่มีคดีความเกิดขึ้นส่วนใครที่มีคดีความอยู่แล้วให้ระมัดระวังว่าถ้าเกิดคุณไม่ประนีประนอมไม่ไปยอมความกันซะคุณจะต้องถูกฟ้องหลายศาลยืดเยื้อกว่าจะจบสิ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปพูดไป ประนีประนอมขอประนีประนอมซะ คู่กรณีของเราเนี่ยเขาเป็นคนขี้ใจอ่อนเดี๋ยวเขาก็ยอมเพราะเวลาไปพูดก็ต้องรู้จักการพูดที่เรียกว่าอารมณ์อร่วยไม่ใช่ไปพูดแบบว่าฉันไม่สนใจฉันไม่แคร์ใครแบบเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเขาไม่อารมณ์อร่วยให้เรานะเขาก็จะยิ่งโกรธเรานะคะ ถ้าถามถึงเรื่องศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆไม่มีศัตรูเปิดเผยล่ะถ้าศัตรูเปิดเผยในที่นี้เขาบอกว่าศัตรูเปิดเผยมีเป็นคนเก่าคนแก่ เป็นคนที่อยู่มานานแล้วอาจจะรู้สึกหมั่นไส้เราได้ดีเกินหน้าประมาณนี้อาจจะทำให้เราทำอะไรเราได้มากไหมไม่มากจะทำเราแค่เพียงเรารู้สึกว่าอึดอัดใจแค่นั้นเองเพราะว่าเรามีคนคอยปกป้องเราอยู่นะคะดังนั้นผู้ที่เกิดวันเสาร์เองก็จะรอดตัวไปจากศัตรูทั้งลับๆและศัตรูเปิดเผยนะคะส่วนสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วเห็นว่าเอ๊ะอ่านโดมิโนยังไงถึงเป็นเรื่องเป็นราวโดยที่ไม่ได้มีรูปภาพศาสตร์โดมิโนรวมศาสตร์ทั้งหมด4ศาสตร์ทั้งไพ่ทั้งดาวทั้งทักษะแล้วก็เลขศาสตร์ดังนั้นใครสนใจเรียนเพื่อเอาไปเป็น อาชีพเสริมนะคะ สนใจทัก ไปที่ Facebook ของมาดามนะคะมาดามณัชคนอ่านดวงทัก inbox ไปนะคะว่าสนใจเรียนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนมาดามจะส่งรายละเอียดทั้งอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ ค่าเรียนให้นะคะส่วนใครสนใจจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวเพื่อจะได้เป็นดวงของตัวเองอย่างโดยละเอียดก็ไปที่ Facebook ของมาดามค่ะทัก inbox ไปบอกว่ามาจาก YouTube มาดามมีส่วนลดให้ 30% นะคะจากราคาค่าดูทุกรายการ ส่วน FC ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ฝากกดแชร์ด้วยค่ะแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ